สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านทุกคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับเอฟอีกแล้วนะคะ กับไลฟ์สดเปิดไพ่อ่านดวงพระอาทิตย์ย้ายราศีเข้าสู่เรือนที่2เรือนกดุมภะการเงินทรัพยากรของชาวตุลจะส่งผลอย่างไรต่อชาวลัคนาราศีตุลบ้างนะคะ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดเข้ามาแล้วทักทายกันเข้ามาได้นะคะ สัญญาณภาพสัญญาณเสียงชัดเจนดีไหมคะ สวัสดีค่ะ คุณประพิชยา ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนิทเอะจัง ชัดเจนดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ขออภัยที่มาช้านะคะ หยุดไปเกือบ2วันนะคะ เพราะว่าไปชาร์จพลัง <laughs> ชาร์จแบตชาร์จพลังวันนี้มาแล้วนะคะ พลังเต็มที่แล้ว สวัสดีค่ะ คุณพิสิทธิ์ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ คุณฮองเฮา วันนี้ถึงมีนไหมคะ วันนี้อาจจะไม่ถึงนะคะ แต่ว่าพรุ่งนี้มาแน่นอนนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพจการ ชัดเจนค่ะ ขอบพระคุณค่ะ วันนี้ดูได้รับชมได้ทั้งชาวลัคนาหรือราศีหรือดาวศุกร์หรือดาวจันทร์สถิตที่ราศีตุลได้เลยนะคะ แต่ให้ยึดหลักลัคนาเป็นหลักนะคะ ถ้าหากท่านใดหาลัคนาไม่ได้ ให้ดูแบบราศีแทนได้นะคะ ก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน คือชาวราศีตุลตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันนี้ใช้ไพ่เป็นหลักในการทำนายนะคะ ร่วมกับการอ่านดวงดาวด้วยบางส่วนนะคะ วันนี้เลือกใช้ไพ่พีเทียทาโร่นะคะ ในการทำนายค่ะ เรามาอธิษฐานเปิดไพ่กันเลยนะคะ พระอาทิตย์ดาวโชคลาภดาวลาภะนะคะ ของชาวตุลโคจรเข้าสู่เรือนการเงิน โอ้ยลาภะเข้าสู่เรือนการเงินนะคะ ตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 16 ธันวาคม จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีตุลบ้างคะชาวตุลมีไพ่8ถ้วยค่ะ 8 ถ้วย Chariot ค่ะ 8 ถ้วยแปลว่าการเดินทาง Chariot ก็แปลว่าการเดินทางเช่นเดียวกัน แต่บางท่านก็ไม่ได้หมายถึงเรื่องของการเดินทาง แต่อาจจะแปลถึงเรื่องของข่าวดีนะคะ ลาภผลที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนอย่างนี้ก็ได้นะคะ Queen of Cup เพราะว่าดาวการเงินเป็นเกษตรอยู่คู่กับดาวพระอาทิตย์ แต่ว่ามันอาจจะมีภาวะอะไรบางอย่างที่ตัวชาวตุลอาจจะเจอกับ อุปสรรคอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ผ่านด่านไปได้ ก้าวข้ามผ่านไปได้ คุณจะได้ลาภผลที่น่าชื่นใจนะคะ เพียงแต่ว่าคุณจะมีอุปสรรคอะไรหรือว่าความขัดแย้งบางอย่างเกิดขึ้นก่อน หรือว่าปัญหาบางอย่างให้ต้องแก้ไขผ่านไปก่อนนะคะ แต่ว่าความสำเร็จแล้วก็ชัยชนะจะมานี่ไงการเฉลิมฉลอง สี่ไม้เท้า ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความมั่งคั่งทางการเงิน เมื่อพระอาทิตย์โคจรอยู่ในเรือนนี้เขาจะเจอพลังงานของดาวพระมฤตยู แล้วเขาก็จะกุมร่วมกับอังคาร ทีนี้มันจะเหมือนกับว่าจะต้องมีการแข่งขันเพื่อให้ได้ลาภผล เพื่อให้ได้ความสำเร็จมานะคะ หรืออาจจะมี สถานการณ์ที่ ต้องเกิดปัญหาขึ้นก่อน หรือคุณอาจจะมีเหตุให้ต้อง เจอแรงกดดันก่อนนะคะ แล้วลาภผลก็จะไหลมาเทมาอย่างแน่นอนนะคะ ดาวลาภะ อยู่ในเรือนกดุมภะได้ครอบครองลาภผลได้ครอบครองลาภะเพียงแต่ว่ามันจะมีเรื่องราวที่ทำให้คุณต้อง บริหารจัดการมากๆก่อนนะคะ แต่ได้มาแน่นอนเลยนี่ลาภผลมาแล้วสี่ไม้เท้า10ถ้วย บางท่านอาจจะได้เดินทางบ่อยๆ ไม่ได้อยู่ติดที่นะคะ อันนี้อันเนื่องมาจากดาวพระพุธทับตัวด้วยนะคะ ดาวประจำเรือนสุภะดาวประจำเรือนวินาศนะคะทำให้ไม่ค่อยได้อยู่ติดที่หรือปัญหามาถึงตัว แต่ พอแก้ไขแล้วปัญหา กลับกลายเป็นเส้นทางเปิดโอกาสให้คุณได้รับลาภผลนะคะ และความมั่งคั่งทางการเงิน ลาภะกดุมภะเนี่ยการเงินดีจะ ฟุ้งเฟื่องขึ้นนะคะ และดูสิคะนี่ไพ่พิเศษนะคะ ในเรื่องของลาภผลและการเงินเข้ามา จะได้ลาภผลลึกลับนะคะ จะได้ ลาภผลล้ำค่า มีเกณฑ์ได้สิ่งล้ำค่ารางวัลล้ำค่าของขวัญล้ำค่าด้วยนะคะ คุณจะ อาจจะได้ข้อเสนอดีๆ อาจจะได้ความชื่นชมนิยมชมชอบ อาจจะมีชื่อเสียงเกิดขึ้นนะคะ อย่างไม่คาดฝันอย่างไม่น่าเชื่อนะคะ หรือเป็นคนช่วงนี้มีเสน่ห์ในตัวเอง โอกาสดีๆมาลุมล้อมนะคะ โอ้ นั่นไงคะ ใช่ค่ะ บางท่านก็แปลว่าแก้ปัญหาให้คนอื่น และจะได้ลาภมาจากการเจอกับปัญหา ปัญหาอาจจะเป็นเรื่องของผู้อื่นก็ได้ แต่ว่าลาภผลเป็นของตนนะคะ แล้วจะมีข่าวดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะ แล้วก็มีไพ่สี่ไม้เท้าแล้วก็10ถ้วยออกมา 3ไม้เท้า แปลว่าบางท่านทำงาน Affiliate นายหน้า TikTok Facebook ทำออนไลน์ สร้างตัวตน สร้างแบบ เพจ เปิดแพลตฟอร์มอะไรต่างๆ ช่วงนี้จะดี ช่วงนี้จะขยับขยายนะคะ ช่วงนี้จะมีผู้ติดตามมากขึ้นนะคะ หรือทำการค้าขายอะไรแบบนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์นะคะ ไฮโลแฟนต์เป็นที่เคารพนับถือ เป็นที่นับหน้าถือตา พระอาทิตย์หมายถึงความรุ่งโรจน์ หมายถึงความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ หรือหมายถึงความโดดเด่นนะคะ แล้วนำหน้าเป็นพาหะ พระอาทิตย์เป็นศูนย์พาหะพระอังคารอยู่ร่วมด้วยนะคะ ตรีโกณไปถึงดาวพฤหัสบดีที่อยู่ในเรือนการงานภพลอยกลางฟ้า จะเป็นคนที่มีชื่อเสียง ถูกนับหน้าถือตา ถูกเคารพนับถือ หรือว่าแสดงออกถึงความสามารถอะไรใดๆจะถูกยอมรับมากๆเลยนะคะ ปัญหาก็ส่วนปัญหาลาภผลก็ต้องมาแน่นอนแล้วดูไพ่สวยมากเลย ดูกองเงินกองทองนะคะ ลาภผลรุ่งเรืองอุดมสมบูรณ์จะมั่งคั่งขึ้น ทีนี้มีไพ่7ดาบออกมา The Star แน่นอนพระอาทิตย์ทำมุมฉากกับพระเสาร์และพระ ราหูนะคะ แปลว่า อะไร เกี่ยวกับเรื่องของบริวาร เกี่ยวกับเรื่องของ ถ้าเกิดว่าทำงานร่วมกับคนที่ ถ้าคุณเป็นผู้นำหน่อย คุณมักจะต้องแก้ไขปัญหาจากเกณฑ์ที่ผู้อื่นทำงานสะเพร่าหรือว่า คุณอาจจะต้อง มีสถานการณ์ที่ถูกอิจฉาริษยาจากคนที่แข่งขันกัน สอบแข่งขันกัน ทำงานแข่งขันกัน มันจะมีเหตุให้ ถ้าคุณได้รับคำชมอะไรดีๆ อาจจะมีผู้ที่รู้สึกอิจฉาริษยา นะคะ ใส่ร้ายป้ายสี หาทางดิสเครดิตคุณ หรือ อาจจะไม่ได้พึงพอใจ ถ้าเกิดว่าไม่ออกท่าทางอะไรเกินไป ก็จะมีความรู้สึกนี้เงียบๆ และแสดง เป็นความรู้สึกว่าผู้อื่นชื่นชมกัน คุณไปทั่วเลย แบบผู้อื่นเอ่ยปากชื่นชมแต่เอ๊ะทำไมเพื่อนร่วมงานคนนี้ เอ๊ะทำไมแบบคนใกล้ตัวคนนี้ถึงเงียบงันนัก อยู่ในความเงียบงันนัก ยามที่ผู้อื่นเฉลิมฉลอง ความสำเร็จดีๆให้กับทีมงานของคุณอะไรแบบนั้นนะคะ มันอาจจะมีบ้างที่ สื่อออกมาเป็นความเงียบ ความไม่ชื่นชมด้วย ความไม่ยินดีด้วย เล็กๆน้อยๆ เพียงประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าคุณจะสำเร็จนะ แล้วดูสิคะ ราชาถือไม้เท้า ราชาถือดาบสิ ไม่ใช่ถือไม้เท้า แล้วราชินีถือไม้เท้านะคะ ชาวลัคนาราศีตุลจะได้ผลลัพธ์ที่ดีๆแน่นอน ผลลัพธ์ในทางร้ายก็คือ ถูกอิจฉาริษยา หรือบางครั้งก็ไม่ใช่ความวุ่นวายของคุณ แต่แปลว่าตัวเองต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการวางแผนแก้ไขปัญหาให้กับผู้อื่น ผู้อื่นเจอปัญหาแล้วคุณได้ดีนะคะ Hermit ลงตัวนะคะ ไพ่ออกมาดีมาก เราไปดูไพ่ สัตว์ศักดิ์สิทธิ์สัตว์เทวมงคลกันนะคะ ดูไพ่ออราเคิลกันค่ะ ในเรื่องราวของความรักแม้ว่าพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้จะไม่ได้กระตุ้นเกี่ยวกับเรื่องของ ความรักเท่าไหร่ ความสัมพันธ์เท่าไหร่ แต่เขาไปอยู่ร่วมกับดาวคู่ครอง ดาวพระอังคารนะคะ แต่ว่าพระอังคารเป็นเกษตราธิบดีอยู่นะคะ ความรักจะดีแต่บางครั้งต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการพูด คุยกันบางทีกระทบกันไม่รู้ตัวอะไรแบบนี้นะคะ พูดคุยอะไรไปบางทีอาจจะ ระวังการ สื่อสารกัน ถ้าคนรักมีปัญหา คนคุยมีปัญหาอะไรแล้วเอาเรื่องมาปรึกษาคุณ เรื่องราวสลับกันได้นะคะ แต่พูดไปในทางนี้ก่อนว่าคนรักอาจจะมีเรื่องราวอะไรมาปรึกษาคุณปัญหาอะไรบางอย่าง บางทีเขาอาจจะอยากพูดให้ฟัง เล่าให้ฟัง แล้วก็ได้รับการแบบ รับฟัง เขาแค่ต้องการให้คุณรับฟัง แต่คุณอาการอยากสอนอะไรแบบนี้นะคะ อาการอยากแก้ไขปัญหาให้ เพราะคุณอาจจะเข้าใจตามความ make sense น่ะ common sense น่ะนะคะว่า เอ้า เขาเอามาพูดให้ฟังแสดงว่าเขาอยากได้แนวทางการแก้ไขปัญหา แสดงว่าเขาอยากหลุดพ้นจากปัญหา เขาอยากให้คุณช่วยออกความคิดเห็น แต่แท้ที่จริงแล้ว อาจจะเป็นแค่การรับฟังแล้วบางทีคุณพูดอะไรไป ทำไมแบบ เอ๊ะ ทำไมเขาไม่เหมือนไม่พอใจ เอ๊ะ ทำไมไม่รู้เขาเงียบๆไป คนคุยดูเหมือนเงียบๆไป เวลาที่คุณ พูดเยอะอะไรแสดงออกเยอะ อาจจะต้องระวังเรื่องนี้นะคะ บางทีบางเรื่อง อาจจะ แค่ฟัง <laughs> แค่ฟัง แค่แบบ อ้าว เข้าใจอย่างนั้นมันก็จะดีขึ้นนะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรแสดงว่า แปลว่าจะได้รับการ support สนับสนุนจากคนรักนะคะ คุณมีปัญหาอะไรคนรักอาจจะ ช่วยเหลือนะคะ เป็น backup ให้ เป็นคนคอยแบบ จัดการแก้ไขปัญหาให้ เพราะว่าบางทีถ้าคุณเกี่ยวข้องกับการ support กันอยู่แล้ว และดวงก็ไม่ได้แบบมีภาวะปะทะอะไรกัน แสดงว่าคนรักอาจจะมีปัญหาอะไร แล้วคุณก็แบบเคียงข้างอะ support นะคะ อ้าว อัปปะ มงคล พลังงานนี้น่าจะเป็นสัญลักษณ์ของ ผู้อื่น <laughs> ที่ สร้างภาระสร้างปัญหานะคะ และคุณก็เข้าไป บริหารจัดการแล้วกลายเป็นคนที่ อาจจะได้ยินเรื่องราวเหล่านี้เข้ามาเป็นพิเศษน่ะ เป็นคนที่มี ความปราดเปรื่องนะคะ ความเข้าใจอย่างแบบเป็นกลาง เหมือนอาจจะได้ต้องรองรับการทะเลาะเบาะแว้งเป็นคนกลางในการแก้ไขปัญหา อาจจะดึงดูดปัญหามากเป็นพิเศษเลย สิ่งที่เป็นแบบวิกฤตอะไรนะเข้ามาหาตนเหมือนไพ่ชาริออต แล้วก็ไพ่อะไรในตอนแรกนะคะ ที่เป็นไพ่8ถ้วย เหมือนกับคุณจะต้องเป็นผู้ที่เป็นคนกลางในการแก้ไขปัญหา เจอเส้นทางที่เที่ยงตรงที่สุด ยุติธรรมที่สุดในการจัดการ นะคะ ถ้าหากคุณไม่ใช่คนที่เอาภาระในตรงนี้หรือได้ยินเรื่องราวเหล่านี้บ่อยๆ แล้วต้องเป็นคนที่ คอยแบบรับฟังนะคะ คอยหาแนวทาง คอยเยียวยา มันจะแปลว่าคุณอาจจะกังวลเกี่ยวกับอนาคต กังวลเกี่ยวกับ ปัญหาอะไรมากมาย แล้วช่วงนี้อาจจะพยายามกันภัยแฮแทอาจจะพยายามแบบวางแผนในชีวิตมากเป็นพิเศษเลยหรือรอบคอบในการใช้ชีวิตมาก เพราะว่ากังวลเกี่ยวกับข้อมูลนะคะ ความไม่แน่นอนนะคะของเรื่องงาน ความไม่แน่นอนเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน เวลาที่คุณจะใช้จ่าย เวลาที่คุณจะทำอะไรคุณก็จะ เข้มงวดมากเป็นพิเศษ หรือดูแล้วดูอีกก่อนจะตัดสินใจก็ได้นะคะ และไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ตามวารีกุญชร รอดพ้นได้เสมอ แก้ไขปัญหาได้เสมอ ถ้ามีศัตรูก็จะสามารถอยู่เหนือกว่าศัตรูนะคะ ศัตรูยำเกรงได้การงานแบบก้าวหน้าได้ มาดับ แล้วก็ กระต่ายสมหวังก็กระโดดแล้วก็เดินหน้านะคะ อันนี้น่าจะเป็น สัญลักษณ์ของอีกด้านหนึ่งของผู้ที่แบบเจอ ถ้าใครที่มีจิตวิญญาณที่ค่อนข้างมองโลกในแง่ดี การเจอปัญหาและอุปสรรคจะยิ่งทำให้ตัวเองได้ดีกว่าเดิม จะยิ่งทำให้ตัวเองก้าวหน้ากว่าเดิมนะคะ ถ้าหากผู้ใด แบบโฟกัสที่ความคิดลบอะไรแบบนั้นนะคะ อีกด้านหนึ่งเป็น เหมือนผู้คนพยายามที่จะ ส่งเสริมคุณ ผู้คนรอบด้านพยายามที่จะปลุกพลังใจให้กับคุณ เป็นกำลังใจให้กับคุณ และคุณก็รู้สึกว่าสิ่งดีๆมีอยู่รอบตัวเลย แต่ทำไมมันทุกข์มันเศร้าจังเลย นะคะ หรือว่า ชีวิตก็ไม่ได้แย่นะ ปัจจัยในชีวิต ในเรื่องราวในชีวิตก็ไม่ได้ลำบากเกินไป ยังเป็นโอกาสดีๆอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าบรรยากาศทางอารมณ์ของคุณ ที่มีเคราะห์นะ ที่มองอะไรก็รู้สึกแบบเศร้าหรือว่ารู้สึกแบบกดดัน แล้วก็รู้สึกโฟกัสแต่เรื่องราวเหล่านั้น อันนี้จะต้องระมัดระวังว่าอันนี้คือการเจอมนต์ดำมีเคราะห์ว่าบางครั้งยิ่งคิดลบยิ่งดึงดูดเรื่องลบๆยิ่งเดี๋ยวอันนั้นเป็นอันนี้เดี๋ยวอันนี้ต้อง มีเรื่องมีราวแบบนั้นนะคะ ต้องระวังเรื่องของอารมณ์และพลังงานของความรู้สึกเลยนะคะ เพราะว่าบางท่านมีภาวะแบบนี้นะคะ แต่ถ้าใครที่เจอกับ ปัญหาก็จริง อุปสรรคก็จริง แต่ตัวเองโฟกัสที่ความหวัง ตัวเองโฟกัสที่ การแก้ไขปัญหาตัวเองโฟกัสที่อนาคตแบบนี้นะคะ ที่สดใสมองเห็นโอกาสมองเห็น แสงสว่างนะคะ เป็นคนมองโลกในแง่ดีอยู่เสมอแม้เจอเรื่องราวอะไรจะรอดพ้น แล้วกลายเป็นว่ารอดพ้นแบบก้าวกระโดด รอดพ้นแบบสมหวัง รอดพ้นแบบมั่งคั่งนะคะ พี่ๆเพื่อนๆชาวตุลนี่จะต้องอยู่ใน เหมือนกับตั้งสติดำรงสติตลอดเวลาว่า ความหวังต้องมีเสมอนะคะ ความหวังในตัวเองต้องมีเสมอ ความ เขาเรียกว่ามองโลกในแง่ดีนะคะ ต้องมีเสมอ หรือถ้าหากมีปัญหาอะไรเข้ามาก็มองให้เป็นโอกาสนะคะ แล้วชีวิตจะ แคล้วคลาดนะคะ เนี่ยรอดพ้น เพราะว่าบางท่าน ก็อาจจะมีนะคะที่ ไม่ได้ขาด เงินไม่ได้ขาดงาน อย่างนี้นะคะ คนรอบตัวก็มีแต่บางทีบางเรื่องมันไม่สมหวังบางสิ่งไม่ได้ดั่งหวัง แต่ก็ไม่ใช่ว่าชีวิตจะลำบากนะ แต่ตัวเองแบบติดผูกว่าพออันเดียวด้านนี้ที่ตัวเองโฟกัสมันไม่ได้ดั่งหวังไม่ได้ดั่งใจแล้วก็จมชีวิตก็จะไปในทางนั้นว่า ทั้งที่ ตน มีที่ให้แบบ มีอะไรที่ดีๆแต่มองไม่เห็นมันมืดมนต้องระวังด้านนี้นะคะ บางท่านน่ะอาจจะเป็นพฤหัสช่วงพฤหัสบดีเป็นกาลกินีจรนะคะ บางที มองอะไรแล้วมันพลิกน่ะมันต่างอะนะคะ และถ้าได้ยินแล้วก็เปลี่ยนโฟกัสนะคะ เรามาดูไพ่ญาณโลกกันค่ะ คือบางท่านน่ะบางทีเจอปัญหาแต่กลับ ฮึกเหิมอะนะคะ ไม่ย่อท้อนะคะ แล้วเปลี่ยนให้กลายมาเป็นพลังใจ มีความกระฉับกระเฉงนะคะ มีชีวิตชีวาที่จะสร้างสรรค์ ก็ชีวิตไม่ได้แย่เลย มีปัญหา มีอุปสรรค แต่ว่า ความรุ่งเรือง ความสุขกลับมานะคะ การมองโลกนี่แหละคือความต่างนะคะ วิธีการมองโลก คือความแตกต่างของดวงชะตา เรามาดูไพ่ญาณโลกกัน พระอาทิตย์โคจรเข้าสู่เรือน ที่สองเรือนกดุมภะของชาวตุลจะส่งผลอย่างไรต่อชาวลัคนาราศีตุลบ้างคะ ธาตุไม้สมบูรณ์ อันนี้ก็เหมือนความหวังความมีชีวิตชีวานะคะ สง่าผ่าเผย ฤกษ์งามยามดี ดวงจะดีขึ้นแล้วนะคะ ผู้คุ้มครองผู้ปกป้อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา นาทีทองเลยในการหาทรัพย์หารายได้ การเงินจะดีขึ้นจะฟุ้งเฟื่องขึ้น สุขภาพทั้งกายทั้งใจจะดีขึ้นนะคะ ดวงจันทร์ อิสรภาพแล้วก็โดดเด่นค่ะ มันขึ้นอยู่กับอารมณ์นะคะ ดวงจันทร์พลังงานมันขึ้นอยู่กับอารมณ์เลย นาทีทองเลยที่จะใช้เกณฑ์เหล่านี้ในการพลิกเปลี่ยนชีวิตนะคะ ชีวิตของคุณจะก้าวหน้ารุ่งเรืองสง่าผ่าเผยได้ฤกษ์งามยามดีแล้วที่จะมีข่าวดีเกี่ยวกับลาภผลนะคะ ความรุ่งโรจน์ถูกปกป้องนะคะ ทุกสถานการณ์ ถ้าอารมณ์ของคุณดีๆ มีชีวิตชีวาคุณแคล้วคลาดได้เสมอและจะได้รับวาสนาแห่งโชคลาภนะคะ และโดดเด่นเหนือใครนะคะ ก้าวหน้าเหนือใคร พระอาทิตย์นำหน้าลัคนาอย่างเงี้ย ปรากฏตัวในที่แห่งใดบางทีมีเสน่ห์ในตัวเอง โดดเด่นในทุกอริยาบถนะคะ หรือทำอะไรก็จะมีความแบบดึงดูดนะคะ หรือว่ามีความ เข้าตามากกว่าผู้อื่นน่ะนะคะ แล้วก็ อิสรภาพ อันนี้น่าจะแปลว่า ใครที่แบบตั้งหลักที่ดีๆนะ จะเข้าสู่เส้นทางของการมีอิสรภาพทางการเงิน ปลดหนี้ปลดสินนะคะ เอาตัวเองออกมาจากเรื่องราวที่ตัวเองเคยแบกรับในอดีต เอาพ้นภาระนะคะ บรรเทาภาระใดๆที่เป็นภาระหนี้สินที่ตัวเองแบกทั้งของตัวเองหรือแบกแทนผู้อื่นกุศลที่เคยแบบทำมาถึงเวลาจะส่งผลให้คุณนั้นน่ะปลดล็อกชีวิตได้เยอะมากเลยในช่วงนี้นาทีทองในการกอบโกยในการล่าลาภผลมานะคะ และทำให้ตัวเองปลดหนี้ปลดสินปลดล็อกภาระอะไรต่างๆนานาและถึงเวลาที่จะเข้าสู่เส้นทาง ที่ใช้ชีวิตอย่างรุ่งเรืองนะคะ บางทีข่าวดีก็จะมา แม้ว่าจะมีบททดสอบแต่ข่าวดีที่ยิ่งใหญ่มากๆก็จะมานะคะฤกษ์งามยามดี บางท่านอาจจะได้ลงหลักปักฐาน มีบ้าน มีข่าวดีเรื่องบ้าน มีข่าวดีเรื่องทรัพย์สิน ทรัพยากร การขยับขยายธุรกิจกิจการงานใด ได้ฤกษ์นะคะ ในการแบบ ทำกิจการ ได้ฤกษ์ในการทำตามความฝัน ได้ฤกษ์ในการเอาผลงานที่ตัวเองสะสมไว้ เอาผลงานที่ตัวเองเขียนไว้ เอาศิลปะที่ตัวเองเคยวาดไว้นะคะ เอาออกมาแบบ ออกสู่สาธารณชน แล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะคะ หรือริเริ่มทำอะไรช่วงนี้ ต่อให้มีอุปสรรคบ้าง แต่ว่าความคิดนะคะ อารมณ์และความคิดที่เป็นอิสระจากความทุกข์ได้เร็วนะคะ จะทำให้ดวงพุ่งทะยาน ทำอะไรก็ได้ดี เป็นนาทีทองเลยที่จะก้าวหน้าและรุ่งเรือง ต้นไม้อุดมสมบูรณ์เป็นเช่นนี้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆ จบแล้วค่ะ <laughs> บทจะทำเวลาได้ดีก็ทำเวลาได้ดีมาก 20 นาที นี่แหละคือดวงชะตาของชาวตุล ต้องระวังก็พอเรื่องของอารมณ์ที่จะดิ่ง ถ้าเกิดว่าอยู่เหนือกว่าและเป็นอิสระ สิ่งนั้นจะเกิด แต่คุณไม่เอาไปผูกไปโฟกัส ไม่ไป เรื่องราวทั้งชีวิตมันไม่ได้มีแค่ด้านเดียว ให้ชื่นชมแต่บางท่านน่ะ สนิทกับความทุกข์มานานน่ะ เหมือนกับ กลายเป็นว่าอะไรได้ดีมองไม่เป็นนะคะ ชื่นชม appreciate ด้านนั้นด้านนี้ที่ตัวเองได้รับไม่เป็น แล้วไปโฟกัสแต่ด้านนี้ ด้านนี้ทำไมอันนั้นถึงพลาดไปเนาะ อันนี้ถึงเสียไปเนาะ อันนี้ถึงไม่ได้ดังหวัง แล้วเพียงแค่นิดหน่อยมันกลายเป็นขยายความมืดมน ทั้งๆที่มันเป็นจุดเล็ก เองนะคะ จุดเล็กๆ เพราะฉะนั้นเป็นอิสระจากภาวะเหล่านั้นแล้วคุณจะได้ดีนะคะ ทุกสถานการณ์เลยนะคะ น่าจะแปลว่าเป็นจุด ที่ตอนนี้เรือนที่ 5 ของชาวตุลมีพินทุบาทอยู่อะมีพระเสาร์อยู่นะคะ ถ้าขยายมันก็จะใหญ่มาก มันจะกลายเป็นโครงสร้างที่ใหญ่เกี่ยวกับภาวะทุกข์ตรม แต่ถ้า จัดการนะคะ พระราหูอยู่ช่วยนะคะ เป็นคู่มิตรใหญ่กับพระเสาร์กับพระเสาร์เป็นเกษตราธิบดีด้วย ขยายพลังงานของความแช่มชื่นของความรู้สึกว่าตัวเองได้สิ่งดีๆ ด้าน แล้วคุณก็จะมอง ด้านอื่นที่มากกว่าจุดนี้นะคะ แล้วก็จะกลายเป็นคนที่มีความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เลย แล้วก็กลายเป็นพลังงานด้านนี้แหละคุ้มครองตน ให้ไม่ว่าอุปสรรคใดๆ คุณก็จะผ่านได้นะคะ แล้วกลายเป็นว่าโชคลาภใหญ่มา จบแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆชาวตุลสำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้พี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านทุกคนเท่านี้นะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆชาวตุลทุกท่าน มีความสุขในชีวิต มีความสุขในความรักค่ะ ความรักปกป้อง <laughs> ปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยนะคะ มั่งคั่งร่ำรวย อย่างมั่นคงยั่งยืน สุขภาพกาย สุขภาพใจ แข็งแรงแจ่มใสเบิกบาน สมหวังสมปรารถนาในสิ่งที่ต้องการทุกประการเลยนะคะ นอนหลับฝันดีมีตังใช้ เบิกบานและแจ่มใส มีความรักอยู่เต็มหัวใจ รู้ว่าตัวเองเป็นที่รัก ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกคน เราจะพักกันแค่ 10 นาที แล้วเราจะมาเจอกันกับชาวพิจิกนะคะ ขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบพระคุณสำหรับทุกๆความคิดเห็นค่ะ ขอบพระคุณทุกๆการให้ทิปการให้แตงนะคะ ขอบพระคุณหัวใจดวงน้อยๆน่ารัก ชอบมากเลย บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ Good night ค่ะ